นี่ตัวหนึ่งครับพี่น้อง ครับ นี่ ตัวนี้เข้าครับพี่น้อง สองตัวเลยครับ <laughs> สองตัวครับ ไม่ตายครับ ไม่ตาย สองตัวครับ เอา โอ้ เข้าครับพี่น้อง สามตัวครับ ตุ้มนี่ พี่น้อง สามตัวเลยครับ ครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคนครับ มื้อนี้ก็พบกับหนุ่มจุนจ้านคือเก่าครับ พามาออกมาหาอยู่หากินครับพี่น้อง มื้อนี้เอาตุ้มมาใส่ลองเบิ่ง แปดตุ้มครับ หลังจากที่พาพรานเปิ้นเนาะไปใส่สองเทื่อแล้ว สองคลิปแล้วครับ ที่ลงให้พี่น้องได้เบิ่งกัน มื้อนี้พรานจุนจ้านออกมาผู้เดียวครับ พี่น้อง ออกมาผู้เดียวครับ มาลองเบิ่ง มื้อนี้ว่าสิ ผมย้ายหมายใหม่ครับ พอดีออกมาหมายนะ หมายนาขุมหินครับ แถวนี้เขาเอิ้นนาขุมหินเนาะ ข้าวกำลังงามเลยพี่น้อง อันนี้ก็ออกมาผู้เดียวครับพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ออกมาผู้เดียวครับ พรานเปิ้นบ่อยู่ครับ ก็เลยได้ออกมาผู้เดียว ตอนเช้าๆเลยครับมื้อนี้ ผมมาใส่ถิ่มไว้ช่วงเช้าเลยครับ เพราะตอนแลงบ่ว่างครับ ผมก็เลยออกมาตอนเช้า ประมาณตอนนี้ก็ประมาณ 2 โมงเช้าครับ ก็เลยสิมาใส่ถิ่มไว้พุ้นล่ะครับ ก็ถิ่มไว้ 2 คืนคือเก่าครับพี่น้อง สิถิ่มไว้ 2 คืนคือเก่าครับ ให้มันได้ หอยก็หอยอันน้องเพิ่นเอามาให้อีกคือเก่าครับ หอยเชอรี่ บ่หลายดอกครับ แต่ว่าสิใส่ตุ้ม ตุ้มละอันหนึ่ง ลองใส่ตุ้มละอันครับ ตุ้มละหัว <laughs> ตุ้มละหัว ลองเบิ่งครับ ว่ามันน่าสิมีได้กินอยู่ดอกครับ แต่ว่าก็สิใส่ลองเบิ่ง มันสิมีโตบ่ แต่ว่าหมายเพิ่นก็โอเคครับ สองคลิปผมได้ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ สุดยอดเลยครับ เข้าคือเก่าพี่น้อง หมายเก่าสองคลิปที่ลงไว้ อันนี้ผมเลยย้ายหมายใหม่ครับ มาหมายนาขุมหิน แถวนี้เขาเอิ้นนาขุมหิน นาแล้งนาสิ ผมเคยลงคลิปอยู่ครับพี่น้อง มาใส่เบ็ดในฮูมันเนาะ แต่กี้ผมมาใส่ในฮูมัน แต่ช่วงนี้น้ำมันไหลแล้วครับ ข้าวก็งามแล้ว ก็เลยเอาตุ้ม เปลี่ยนจากใส่ฮูครับ มาใส่ตุ้มครับพี่น้องที่นี่ ใส่ตุ้มลองเบิ่งครับ เหยื่อก็เหยื่อหอยเชอรี่คือเก่าครับพี่น้อง เป็นตาเข้าดีอยู่ครับ ชื่อหอย หอยเชอรี่ ลองครับ ติดตามครับ ว่าจะได้โตบ่ครับพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องติดตามนี่นะครับผม กดติดตามช่องจุ้นจ้านคือเก่าครับ สิหาคลิปดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม ต่อๆไปครับผม มื้อนี้ก็คลิปใส่ปลาไหล ใส่ตุ้มคือเก่าครับพี่น้อง นี่ใส่ปากสาเลยครับ โอ้ กบไหม ใส่ปากสาเลยครับพี่น้อง ลองเบิ่งเลยครับ ลองใส่ปากสาเลยครับ แกะตุ้มครับ นี่ครับ คือเก่าครับ วิธีใส่ก็คือเก่าครับ พี่น้อง ครับพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ใส่ตุ้มปลาไหลเรียบร้อยแล้ว พอดีอัน พาเก็บผักคันจองครับ คันภาษาไทยเขาสิเอิ้นเต็มๆก็เป็นผักก้านจองเนาะ ผักก้านจองนะครับ นี่ครับ บักงามเลยพี่น้อง กับผักบุ้งครับ พอได้ไปเฮ็ดกินตอนแลงครับ ลวกกินครับ ลวกกินกับป่นกะแซ่บพี่น้อง นี่ครับ บักงามเลยครับ งามเลย ไปลวกกินกับป่นมื้อแลงครับผม มื้อนี้ก็เสร็จภารกิจในการใส่ตุ้มเรียบร้อยครับพี่น้อง อีก 2 มื้อเนาะ 2 คืน เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งครับ ว่าจะได้โตอีกบ่ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ออกมายามตุ้มนะครับ ยามตุ้มที่เฮาใส่ไว้ ผมใส่ไว้ตั้งแต่วันพุธครับพี่น้อง มันก็ประมาณ 3 มื้อแล้ว ตอนนี้ มื้อนี้ใส่ถิ่มไว้ 3 คืนเลยครับพี่น้อง จักสิแบบใด จักสิมีโตบ่ แต่ว่าผมคิดว่านะ ถ้ามีโตก็สิตายครับพี่น้อง ตั้ง 3 คืนนะ ถ้ามันมีโต ถ้ามันมีโตเข้านะครับ คิดว่าก็สิตาย แต่ก็ติดตามครับว่ามันสิมีโตบ่ ก็หลังจากที่เวลาเก่าครับ เลิกงานพอดี ผมก็เลยออกมายามช่วงแลงๆ ครับ มื้อนี้แลงๆ พอดีก็เลยออกมายามถิ่มไว้ 3 มื้อ ว่าสิออกมายามตั้งเมื่อวานแล้วครับ ติดภารกิจครับ อยู่บริษัทก็เลยบ่ได้ออกมา ก็เลยมื้อนี้ผมเลิกเร็วแหน่จักหน่อย ผมก็เลยออกมายาม ผมย้านมันถิ่มไว้โดนแล้ว ผมย้านถ้ามันมีโตมันสิตายแหมพี่น้อง เดี๋ยวติดตามครับว่าสิมีโตบ่พี่น้อง ติดตามครับ หลังแรกเลยครับ หลังแรกเลย พี่น้องได้เบิ่ง 3 คืนนะครับพี่น้อง 3 คืนนะครับ บ่แม่น 2 คืนแล้ว ผมว่าถ้ามัน 3 คืนนี่คักอยู่แล้ว ผมว่า เหม็นหอย <laughs> เดี๋ยวติดตามครับว่าสิมีโตบ่ครับพี่น้อง นี่ครับ จากที่ถิ่มไว้ 3 คืนเนาะ มีโตบ่ครับ จนหญ้านั่นแหละ บ่มีโตครับ บ่เหม็นหอยบ่ บ่มีโตครับ หลังแรกพี่น้อง บ่ได้อยู่ บ่เข้าอะ โอ้ อันนี้ได้โตครับ นี่ตัวหนึ่งครับพี่น้อง ครับ คือว่าปลาไหลมันออกหนองบ่ นี่ครับ ได้ตัวหนึ่งครับพี่น้อง หลังสามจังได้ตัว ตุ้มที่สี่ครับพี่น้อง ลองเบิ่งครับ มีตัวบ่ โอ้ ใส่ถิ่มไว้นำป่าเขาเลย อันนี้เป็นป่าเขาเป็นหนองสิ ผมลองเบิ่งว่าปลาไหลมันสิออกมาทั่วบ่นะครับ ลองใส่เบิ่ง โอ้ย อันนี้ก็บ่เข้าครับ เข้าอยู่ครับ งูป่า <laughs> งูป่าเข้าครับ หลังนี่ <laughs> โอ้ย มันหมานบ่เนาะ งูคือเข้าเนาะที่นี่ ไปเบิ่งหลังต่อไปครับ ใส่บ่ไกลกันครับ บ่ไกลกันปานใด ลองใส่เบิ่ง เดี๋ยวผมจะมาแก้มือกันอยู่ คันบ่ได้โต เดี๋ยวเหยื่อใหม่มาใส่ครับ ลองเอาเหยื่อใหม่มาใส่ นี่ ตัวนี้เข้าครับพี่น้อง สองตัวเลยครับ <laughs> สองตัวครับ ไม่ตายครับ ไม่ตาย สองตัวครับ เอา ได้ตัวครับ ตุ่มที่หาได้ตัว ฝั่งนี้มีตัวบ่น้อเนี่ย อู้ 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 ตกใจหมดครับ ปลาข่อใหญ่ โอ้ ตัวนี้บ่มีตัวครับ ตุ่มที่ 7 ครับพี่น้อง โอ้ ตุ่มนี้ผมย่าน คือฮอยคนมายามนี่แหละครับ คือฮอยคนมายามนี่ ตุ่มนี้ ว่าบ่เหลือดอกครับ มันตัดฮอดอันนี้ เห็นไหม อู้ เข้าครับพี่น้อง สามตัวครับ ตุ่มนี่พี่น้อง สามตัวเลยครับ โอ้ แต่ว่าเขาเจ้ามาตัดหญ้า เขาเจ้าตัดตุ่มผมเลยครับ ไม่ตัดหญ้า ปลายตุ่ม ปลายตุ่มแตกเลย นี่สามตัวครับ <laughs> เอา ได้ตัวครับ ได้ตัว ตุ่มสุดท้ายครับ ตุ่มนี้ตุ่มสุดท้ายพี่น้อง มีตัวครับ หนึ่งตัวครับพี่น้อง ตุ่มนี้ แต่ปลาไหลบ่ตัวใหญ่ครับ ตัวน้อย หนึ่งตัว อันนี้สามตัวครับ แต่ว่าตัวเมียตัวน้อยครับ มีตัวครับ มีตัว นี่อัน 4 ตุ่มครับพี่น้อง ได้4 ตุ่มใส่8 ตุ่มได้4 ตุ่มครับ แต่ว่าตุ่มนี่ ผิดสังเกตอยู่ครับตุ่ม นี่พี่น้อง คล้ายๆมันดันออกไหมครับ ดากมันบ่จุ่ม คล้ายๆง่ามันตามหลักง่ามันสิ นี่เป็นประมาณนี้ครับ ง่ามันสิอยู่ประมาณนี้เนาะ นี่คือง่าตุ่ม แต่ว่า ตัวนี้มันออกสีประมาณนี้นะครับ สงสัยมันดันออก ตุ่มนี้ ครับผมพี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละครับผม ล้างตุ่มเรียบร้อยแล้วเข้าบ้านแล้วครับ จากที่ใส่8 ตุ่มได้4 ตุ่มพี่น้อง4 ตุ่ม5 โตครับ4 ตุ่ม4 ตุ่ม8 โตครับ4 ตุ่ม8 โตแต่ว่าเมียตัวหน่อย ครับวันนี้ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องเข้าบ้านกันครับ นี่ครับ2 ตัว